ครับคลิปนี้นะครับก็จะมาแกะซีลเดิมนะครับ พระปิดตานะครับ รุ่นเจริญยศนะครับ ตามชื่อรุ่นเลยนะครับ ของพระอาจารย์ต้อมนะครับ วัดท่าสะแบงนะครับ พระราชวัชราวิทยาคมนะครับ หรือพระอาจารย์ต้อมนะครับ พระสโลนะครับ วัดท่าสะแบง101นะครับ นี่ก็เป็นรายการที่16นะครับ เนื้อผงพุทธคุณนะครับ วัดท่าสะแบงนะครับ ก็มาแกะซีลนะครับ ซีลเดิมนะครับ เนื้อรวมพุทธคุณนะครับ วัดท่าสะแบงนะครับ สวยๆนะครับ เนื้อจะเป็นสีเขียวก้านมะลินะครับ5206นะครับ ด้านหลังก็จะเป็นเม็ดยานะครับ โอ้สวยๆเลยนะครับ